สมุนไพรไล่แมลงสูตรนี้นะครับเป็นการสกัดเอาคุณสมบัติของสมุนไพรที่เรานำมาทำนะครับมีคุณสมบัติที่ให้กลิ่นฉุน ซึ่งสามารถช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี เป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตราย เราจึงนำมาสกัดเพื่อนำไปใช้ในทางการเกษตรครับวิธีทำนะครับเราก็นำวัสดุมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อัตราส่วนนะครับใบสาบเสือสามขีดตะไคร้หอมสามขีดใบยูคาสามขีดตำไม่ต้องให้ละเอียดก็ได้นะครับเทน้ำลงไปสองลิตรขยี้เพื่อให้สารที่อยู่ในสมุนไพรที่เรานำมาหมักออกมาเร็วที่สุดนำไปตั้งไว้ในที่ร่มแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงที่เป็นแล้วนะครับเราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำอัตราส่วนนะครับน้ำหมักไล่แมลงจากสมุนไพรตัวนี้หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรทำการฉีดพ่นในช่วงเย็นฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าทั่วแปลงซึ่งไล่แมลงได้หลายชนิดเช่นตั๊กแตนผีเสื้อกลางคืนที่ชอบมาวางไข่ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหนอนช่วยลดต้นทุนในการที่จะซื้อยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีต่างๆการไล่แมลงก็ถือว่าเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมสูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงแบบเร่งด่วนสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงแบบเร่งด่วนสมุนไพรไล่แมลงสูตรนี้นะครับเป็นการสกัดเอาคุณสมบัติของสมุนไพรเนื่องจากวัตถุดิบที่เรานำมาทำนะครับมีคุณสมบัติที่ให้กลิ่นฉุนซึ่งสามารถช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายเราจึงนำมาสกัดเพื่อนำไปใช้ในทางการเกษตรครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับสมุนไพรสามชนิดก็คือใบสาบเสือ ตะไคร้หอม ใบยูคาลิปตัส น้ำเปล่าสองลิตรครกกับสาก ภาชนะสำหรับหมักมีดเขียงสำหรับคุณสมบัติของวัตถุดิบที่เรานำมาหมักอย่างใบสาบเสือนะครับก็มีกลิ่นฉุนมีน้ำมันหอมระเหยไม่เป็นที่ประสงค์ของแมลงตะไคร้หอมก็เช่นกันนะครับแล้วก็ใบยูคานะครับมีกลิ่นฉุนแมลงไม่ชอบถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับวัสดุที่เรานำมาหมักจะไม่มีแมลงไปรบกวนเราจึงนำเอาวัสดุส่วนนี้มาทำการหมัก สำหรับวิธีทำนะครับเราก็นำวัสดุมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอัตราส่วนนะครับใบสาบเสือสามขีดตะไคร้หอมสามขีดใบยูคาสามขีด หลังจากที่เราสับแล้วนะครับเราก็นำมาตำตำไม่ต้องให้ละเอียดก็ได้นะครับ ทำการเทน้ำลงไปสองลิตร เสร็จแล้วให้ทำการขยี้เพื่อให้สารที่อยู่ในสมุนไพรที่เรานำมาหมักออกมาเร็วที่สุดเพราะว่ามันเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้ น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงที่เป็นแล้วนะครับลักษณะสีของเขาก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆมีกลิ่นค่อนข้างฉุนในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปทำการฉีดพ่นได้เลยโดยเราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำสำหรับกากเราก็นำไปทำเป็นปุ๋ยใส่โคนต้นไม้หรือทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ อัตราส่วนนะครับที่เราจะนำมาใช้น้ำหมักไล่แมลงจากสมุนไพรตัวนี้หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรทำการปิดฝา เขย่านะครับ สำหรับการใช้งานเราก็ทำการฉีดพ่นในช่วงเย็นซึ่งแมลงเขาจะออกหากินในช่วงเย็นทำการฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าทั่วแปลง สำหรับการใช้งานครับเนื่องจากมันเป็นสารอินทรีย์สำหรับสูตรนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องหรือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งน้ำหมักสูตรนี้ใช้กับพืชผักสวนครัวไม้ประดับหรือว่าพวกไม้ผลซึ่งเราสามารถใช้งานได้กับพืชเกือบทุกชนิดน้ำหมักสูตรนี้นะครับก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าเราทำใช้เป็นครั้งๆไปนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่สูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงสูตรนี้นะครับสามารถไล่แมลงได้หลายชนิดเช่นตั๊กแตนผีเสื้อกลางคืนที่ชอบมาวางไข่ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหนอนเป็นวิธีการทำที่ง่ายเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำนั้นสามารถหาได้ตามท้องถิ่นเป็นการช่วยลดต้นทุนในการที่จะซื้อยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีต่างๆซึ่งอาจทำอันตรายทั้งพืชและก็ผู้ใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับเป็นน้ำหมักอินทรีย์ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เราจึงสามารถใช้งานได้ตลอดแมลงศัตรูพืชถือว่าเป็นต้นเหตุทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ช้าหรือว่าส่งผลเสียต่อพืชการไล่แมลงก็ถือว่าเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปทดลองทำดูได้สูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงแบบเร่งด่วนสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ